ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 ดินแดงกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสก.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแอนนา หทัยรัตน์วิทยภูมิ ภรรยาของไฮโซลูกนัทนายธนัทธนากิจอำนวยได้เดินทางสมัครสก.เขตสวนหลวงพรรครวมไทยยูไนเต็ดแอนนากล่าวว่าวันนี้มาลงสมัครสก.เขตสวนหลวงตนตั้งใจว่าจะมาพัฒนาและทำให้ประชาชนเขตสวนหลวงและพัฒนาทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนกรุงเทพมหานครภูมิใจจึงอยากเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยของตัวเองก่อนโดยตนคาดหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีตอนนี้มั่นใจมากตนคิดว่าจะทำให้เต็มที่และเป็นจุดเริ่มต้นที่เข้าการเมืองด้านไฮโซลูกนัทกล่าวว่ายุคนี้ต้องสนับสนุนภรรยานี่เป็นการตัดสินใจของภรรยาผ่านการชักชวนของนายวรนัยวานิชกะหัวหน้าพรรครวมไทยยูไนเต็ด เป็นโอกาสที่ดีและอุดมการณ์ตรงกันสำหรับตนเป็นนักเคลื่อนไหวฝั่งประชาธิปไตยพร้อมพัฒนาบ้านเมืองให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนภูมิใจ